สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป.4 ทุกคนนะคะ วันนี้เป็นแบบฝึกหัด 3.7 นะคะ มีด้วยกันทั้งหมด 2 หน้าก็คือหน้า 53 แล้วก็หน้า 54 นะคะ เดี๋ยววันนี้ก็จะให้ทำทั้ง 2 หน้าเลย เดี๋ยวคุณครูจะทำเป็นตัวอย่างให้ทั้ง 2 หน้าเลยนะคะ โอเค เรามาดูข้อที่ 2 กันนะคะ เดี๋ยวคุณครูพาทำข้อที่ 2 วิธีการทำก็จะเหมือนที่เราทำผ่านมาเลยแค่ จำนวนมันจะเพิ่มขึ้นนะคะ ข้อที่ 2 โจทย์ของเราก็คือ 4,084 คูณ 351 ข้อนี้ควรเอาตัวไหนตั้งคะ เอาตัวเยอะตั้งนะคะ ก็คือเอา 4,084 ตั้ง คูณกับ 351 วิธีการคูณก็เหมือนเดิมค่ะลูก เริ่มจากตัวหลังก่อน จับคูณทีละตัว จากหลังมาหน้านะคะ 1 คูณ 4 ได้ 4 ต่อมา 1 คูณ 8 ได้ 8 1 คูณ 0 ได้ 0 1 คูณ 4 ได้ 4 1 ง่ายมากเลยนะคะ 1 คูณอะไรก็ได้ตัวนั้น ต่อไป 1 เสร็จแล้ว ขยับมา 5 ค่ะ 5 อยู่ในหลักไหนคะ หลัก 10 ใช่ไหมคะ หลัก 10 เราต้องเติม 0 1 ตัวก่อนนะคะ แล้วค่อยคูณ คูณตัวแรกจากตัวหลังสุด 5 คูณ 4 5 4 20 ใส่ 0 ทด 2 ใส่ตัวถัดไป5คูณ8 5 8 40 บวกกับตัวทดเป็น 42 ใส่ 2 ทด 4 ใส่หลักถัดไป ต่อไป5คูณ0 5 0 เป็น 0 บวกกับตัวทดอีก 4 เป็น 4 นะคะ สุดท้าย5คูณ4 5 4 20เดี๋ยวคุณครูตัดตัวทดก่อนเราใช้ไปแล้วนะคะ ต่อไปตัวสุดท้ายนะคะก็คือ 3 3 อยู่ในหลักร้อยใช่ไหมคะ คุณครูต้องเติม 0 ลงไปกี่ตัวก่อน 2 ตัวนะคะ แล้วก็จับคูณกันจากหลังมาหน้าเลย 3 4 10 2 ใส่ 2 ทด 1 3 8 3 8 24 บวกกับ 1 เป็น 25 ทด 2 3 0 เป็น 0 0 บวก 2 ได้ 2 แล้วก็ตัวสุดท้าย 3 4 12 นั่นเอง จากนั้นเสร็จแล้วให้จับทำอะไรกันคะ บวกกันค่ะ บวกกันทุกตัว 4 บวก 0 บวก 0 ได้ 4 8 บวก 0 บวก 0 ได้ 8 0 บวก 2 บวก 2 เป็น 4 นะคะ 4 บวก 4 เป็น 8 8 บวก 5 8 บวก 5 เป็น 13 ทด 1 นะคะ 1 บวก 0 บวก 2 ได้ 3 2 บวก 2 เป็น 4 แล้ว 1 ไม่มีเพื่อนก็ดึงลงมาเลย คำตอบของเราก็จะได้ออกมาเป็น 1,433,484 นะคะ ทีนี้เราก็ต้องมาพิจารณาความสมเหตุสมผลนะคะ ได้คำตอบแล้วเราก็มาพิจารณาความสมเหตุสมผล เนื่องจาก 4,000 มีค่าประมาณเป็น กี่พันคะ เป็น 4,000 เนาะ ประมาณเป็นหลักพันเลย 351 นะคะ ประมาณเป็นหลักร้อยก็ ประมาณได้เป็น 400 คุณครูรัดเลยนะ นักเรียนน่าจะเข้าใจการประมาณค่าแล้วแหละ พาประมาณ หลายรอบแล้วเนาะ และ 4,000 เราก็จับมันคูณกันค่ะ คูณกับ 400 เติม 0 ไปกี่ตัวลูกนับ 0 มา 1 2 3 4 5 ตัว 4 คูณ 4 4 4 เป็น 16 นั่นเอง แล้วก็ใส่คอมมา เพราะฉะนั้น ค่าประมาณคูณกันได้ประมาณ 1,600,000 แสดงว่าคำตอบของเราเป็นยังไงคะ 1,433,484 เนี่ย เป็นคำตอบที่เป็นยังไง สมเหตุสมผลค่ะ เป็นคำตอบที่ สมเหตุ สมผล เราก็เอาคำตอบมาตอบลงไป 1,433,484 นั่นเอง เสร็จเรียบร้อยแล้ว 1 ข้อนะคะ หน้า 53 นักเรียนทำเองข้อที่ 1 นะคะ ต่อไปหน้า 54 มาดูหน้า 54 มีข้อ 2 ใหญ่ด้วยนะคะ เติมคำตอบข้อ 2 ใหญ่ นักเรียนทำเองเลยนะคะ จับคูณกัน แล้วก็เติมคำตอบลงไปเลยนะคะ ง่ายๆ ทำคล้ายๆเดิมนะคะ โอเค ข้อ 3 กับข้อ 4 ทำข้อไหนดีนะ เดี๋ยวทำข้อ 3 ให้ดูแล้วกันให้นักเรียนทำข้อ 4 เอง ดีไหมคะ ดีไหมคะ หรือว่าข้อ 3 มันก็เอาตัวเยอะตั้งอยู่ดีเนาะเอาโอเคคุณครูทำข้อ 4 ให้ก็ได้ โจทย์ของเราก็คือ 695 คูณ 82,730 เราควรเอาตัวไหนตั้งคะ เอาตัวเยอะตั้งใช่ไหมคะ เราก็เอา 82,730 ตั้งคูณกับ 695 นะคะ ตั้งเสร็จแล้วเราก็จับคูณกันนะคะ เริ่มจากตัวหลังสุด 50 เป็น 0 5 35 ทด 1 5 7 35 บวก 1 เป็น 36 ทด 3 5 คูณ 2 เป็น 10 บวกกับ 3 เป็น 13 ทด 1 5 8 40 บวกกับ 1 เป็น 41 เสร็จแล้วตัวแรกต่อไปตัวที่ 2 ค่ะ 9 อยู่ในหลัก 10 เติม 0 ก่อน 9 คูณ 0 เป็น 0 9 คูณ 3 คุณครูลบ ตัดตัวทด ของตัวที่แล้วออกก่อนนะคะ 9 3 27 นะคะ ใส่ 7 ทด 2 9 7 63 63 บวก 2 เป็น 65 ทด 6 9 2 18 18 บวก 6 เป็น 24 ทด 2 9 8 72 72 บวกตัวทดอีก 2 เป็น 74 ตัวสุดท้าย 6 ตัดตัวทดทิ้งก่อนนะคะ 6 อยู่ในหลักร้อยเติม 0 ลงไป 2 ตัวก่อนนะคะ 6 0 เป็น 0 6 3 18 ทด 1 6 7 42 บวกอีก 1 เป็น 43 ทด 4 6 2 12 บวก 4 12 บวก 4 เป็น 6 นะคะ ทด 1 6 8 48 บวก 1 เป็น 49 เสร็จแล้วเราก็จับทำอะไรกันคะ จับบวกกันเลยได้ 0 ได้ 5 6 บวก 7 13 ทด 1 3 บวก 1 เป็น 4 บวก 5 เป็น 9 9 บวก 8 เป็น 17 ทด 1 1 บวก 1 เป็น 2 บวก 4 เป็น 6 บวก 3 เป็น 9 4 บวก 4 เป็น 8 8 บวก 6 ได้ 14 ทด 1 7 บวก 1 เป็น 8 8 บวก 9 เป็น 17 ทด 1 แล้ว 1 บวก 4 ก็เป็น 5 นะคะ คำตอบของเราออกมาก็จะได้ 57,497,350 ทีนี้เรามาพิจารณาความสมเหตุสมผลค่ะ เนื่องจาก 695 มีค่าประมาณเป็น 700 82,730 มีค่าประมาณเป็น 80,000 นะคะ เราก็จับมันคูณกัน 700 คูณ 80,000 เติม 0 ลงไปก่อนมี 0 กี่ตัว 6 ตัวนะคะ มี 0 ทั้งหมด 6 ตัว แล้วก็จับ 7 คูณ 8 7 8 56 นะคะ คำตอบของเราก็จะมีค่า หาออกมา ประมาณแล้วนะคะ คูณกันได้ 56 ล้าน ซึ่งใกล้เคียงไหมคะกับ 57,497,350 ใกล้เคียงกัน แสดงว่า 57,497,350 เป็นคำตอบที่เป็นยังไงคะ สมเหตุสมผลนั่นเอง แล้วเราก็ทำยังไงต่อลูก ก็เอาคำตอบมาเติมลงในช่องตอบนะคะ 57,497,350 นั่นเอง โอเค ของนักเรียนนะคะ ไปทำข้อที่ 1 ข้อที่ 3 แล้วก็ข้อ 2 ใหญ่ ก็เติมคำตอบลงไปนะคะ โอเคไหมคะสำหรับวันนี้ก็ขอบใจนักเรียนชั้นป.4 ทุกคนที่ตั้งใจเรียนนะคะ สวัสดีค่ะ